สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มากิน หมูกรอบนะคะ แล้วก็ นี่หมูกรอบ หมูกรอบแล้วก็มีผักนะคะ ผักโหระพาแล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักสลัดนะคะ มีข้าวสวยด้วยค่ะ มามากินกันเลย วันนี้จะกินแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับเมี่ยงค่ะ มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะ หมูกรอบ แล้วก็เอาข้าวใส่ แบบนี้นะคะ จะกินแบบเกาหลี นี่ ห่อค่ะห่อเหมือนเกาหลีเลย ใส่น้ำจิ้มน้ำซอสไป นี่ อืม อ่า ใส่ กินไปเรื่อย กินสไตล์เกาหลีนะคะเนี้ย เรียกมากระดาษทิชชู่มา อืม หมูกรอบ อืม อร่อย โหระพา ใส่ข้าวไป น้ำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหมูกรอบ อืม โอ้ ผักอร่อย กินไปเรื่อย ผักกรอบ ผักสลัดก็กรอบกรอบ เอาข้าวใส่ อุ้ย มือจับเลย อืม นี่จ้ะ ห่อแบบนี้เลยอ่ะ กินด้วยกันนะคะจ้านี่นี่นี่ กินเลย อืม ขิงอ่อน กินสไตล์เกาหลี ห้ามลวก นี่ หมูกรอบเอาข้าวใส่ น้ำราดลงไป <coughs> นี่ อร่อยนะจ๊ะ กินแบบเนี้ย อืม กรอบ ผักโหระพา อืม ขิง ข้าวใส่